มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองของ ตัวอย่างการนำไปใช้เลยนะคะ ก็โจทย์ข้อนี้ก็สั้นๆ เขาบอกว่ากล่องทรงลูกบาศก์ใบหนึ่ง มีแต่ละด้านยาว สิบสอง นิ้ว ดังรูป ก็เดี๋ยวพี่จะเปิดรูปให้ดู แล้วเขาอยากได้ความยาวด้าน เอ ซี ก็ไปดูรูปกันเลย อืม เป็นกล่องทรงลูกบาศก์ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกมาแล้วว่าให้ความยาวแต่ละด้านเนี่ยเป็น สิบสอง ก็ทุกด้านยาว สิบสอง หมดเลย แล้วสิ่งที่เขาอยากจะหาก็คือความยาวด้าน เอ ซี ตรงนี้ ก็คือเส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุดนั่นเอง ก็มาช่วยกันดูนะคะว่าเรื่องนี้ข้อนี้เนี่ยจะต้องใช้เรื่องอะไรในการคิด ถ้าสมมติว่าสังเกตดีๆ จะพบว่าสามเหลี่ยม A B C ตรงเนี้ย เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นมุมฉากล่ะ ทำไมมุม B ถึงเป็นมุมฉาก เขากำหนดมาหรอ คำตอบก็คือ ก็ไม่เชิงว่าเขากำหนดมาหรือว่าบอกมาตรงๆนะคะ ว่ามันเป็นมุมฉาก แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่บอกมาให้ว่าตรงนี้เป็นมุมฉากอะเราก็ต้องรู้เองว่ามันเป็นมุมฉาก เพราะว่า กล่องกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องทรงลูกบาศก์ ซึ่งลูกบาศก์อะจะต้องมีระนาบที่พื้นกับความสูงตรงเนี้ยตั้งฉากกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเส้นเนี้ยมันก็เป็นเส้นที่อยู่ตรงระนาบตรงพื้น เพราะฉะนั้นความเส้น บี ซี ก็ต้องขนานกับ เอ บี อยู่แล้ว ขอโทษค่ะ ต้องตั้งฉากกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกได้เลยว่า สองเส้นเนี้ยมันตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า เอ บี ซี อ่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วถ้าสมมุติว่าพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากน้องๆจะนึกถึงเรื่องอะไรคะ มีสองเรื่องให้น้องๆเลือกกันก็คือพีทาโกรัสหรือไม่ก็ตรีโกณ แต่ว่า พี่ว่าข้อนี้ใช้แค่พีทาโกรัสก็พอค่ะ เพราะว่า มันเป็นเกี่ยวข้องกับด้านทั้งหมดเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมุม ถ้าสมมติว่าเกี่ยวข้องกับมุมเราถึงจะไปใช้ตรีโกณในการคิด เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่คิดว่าน่าจะใช้แค่พีทาโกรัสก็พอค่ะ ลองมาดูกันนะคะ การจะรู้ ด้านที่เหลือของพีทาโกรัสอะคืออย่างน้อยเราต้องรู้สองด้านใช่ไหมถึงจะหาด้านที่สามได้ แล้วจากรูปเนี้ย เอ ซี คือด้านที่เราต้องการจะรู้ เอ บี เรารู้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นด้านหนึ่งของลูกบาศก์ซึ่งลูกบาศก์ทุกด้านจะยาวเท่ากันหมด ข้อนี้เขาบอกว่าเป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นความยาว เอ บี ตรงนี้ เป็น สิบสอง ต่อมาเราต้องรู้ด้าน บี ซี ด้วยถึงจะหาด้าน เอ ซี ได้ แต่ว่า บี ซี ตอนนี้เรายังไม่รู้ เรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆจะพบว่านอกจาก เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว บี ซี ดี ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกัน แล้วถามว่าทำไมมุมนี้ถึงเป็นมุมฉากล่ะ ดูจากรูปนี้แล้วมันดูไม่ใช่มุมฉากนะ คำตอบก็คือมันเป็นมุมฉาก แต่ว่าเพราะว่าการวาดรูปอะทำให้มันดูไม่เป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นกล่องทรงลูกบาศก์ กล่องทรงลูกบาศก์อะต้องมีมุมมีด้านแต่ละด้านอะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมเนี้ยยังไงก็ต้องเป็นมุมฉากอย่างแน่นอน ถ้ามันเป็นมุมฉากแล้ว ก็แปลว่าอันเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้วยความที่มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เรื่องที่เอามาคิดถึงก็ต้องเป็นเรื่องของพีทาโกรัสอีกเช่นเดิมค่ะ สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้ เราต้องหาด้าน บี ซี ออกมาให้ได้ เพราะว่าถ้าเราอยากหา เอ ซี เราต้องรู้ทั้ง เอ บี และ บี ซี ใช่ไหมคะ ส่วน บี ซี อ่ะ พี่คิดว่าน่าจะหาได้จากรูปสามเหลี่ยมนี้แหละ ถามว่าทำไมถึงหาได้จากสามเหลี่ยมรูปนี้ล่ะ คำตอบก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เรารู้ด้าน บี ดี ซี แล้วว่ายาว สิบสอง หน้าที่ของเราก็คือแค่หาด้านนี้ ซึ่งด้านนี้ความจริงก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เป็นด้านหนึ่งของลูกบาศก์ ซึ่งทุกด้านก็ต้องยาว สิบสอง อีกเหมือนกัน เย่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถหาด้านนี้ได้แล้ว จากพีทาโกรัส พอหาด้านนี้ได้ก็ต้องหา เอ ซี ได้ เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันหาด้านนี้กันก่อนเลยค่ะ ข้อนี้ก็สามเหลี่ยม บี ซี ดี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทของพีทาโกรัสก็จะได้ว่า บี ซี กำลังสองต้องมีค่าเท่ากับ บี ดี กำลังสองบวก ซี ดี กำลังสอง บี ดี กับ ซี ดี กำลังสองใช่ไหมคะ ได้ด้านนี้ แล้วก็ที่เหลือก็แค่แทนค่าค่ะ บี ดี คือ สิบสอง ก็เป็น สิบสอง กำลังสอง บวกกับ ซี ดี ซี ดี ก็คือ สิบสอง สิบสอง กำลังสองนั่นเอง สิบสอง กำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง กำลังสองก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น บี ซี กำลังสองได้ สองร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ทีนี้เราจะยังไม่หาค่าของ บี ซี ออกมา เพราะว่ามันไม่จำเป็น เนื่องจากว่าเราจะหา เอ ซี ด้วยทฤษฎีบทของพีทาโกรัสอีกครั้ง หน้าที่ของเราก็คือแทนค่า บี ซี กำลังสองใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ บี ซี กำลังสองออกมาแล้ว เราก็เลยไม่จำเป็นต้องหา บี ซี แต่ว่าเราใช้ บี ซี กำลังสองไปเลย ต่อมาจะหา เอ ซี เราต้องพิจารณาสามเหลี่ยม เอ บี ซี สามเหลี่ยม เอ บี ซี สามเหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน แล้วพอมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งก็คือ เอ ซี กำลังสองเนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองแล้วค่อยบวกกัน ก็คือ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสอง แทนค่าค่ะ เอ บี คือ สิบสอง ก็เป็น สิบสอง กำลังสอง ส่วน บี ซี กำลังสอง เราหาได้จากเมื่อกี้ได้ สองร้อยแปดสิบแปด ก็นำมาแทนค่า สองร้อยแปดสิบแปด เลย เอ ซี กำลัง ขอโทษค่ะ เอ บี กำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็บวกกับอีก สองร้อยแปดสิบแปด รวมกันได้ สี่ร้อยสามสิบสอง ค่ะ ทีนี้การจะหา เอ ซี อ่ะ ก็หาได้จากการถอด square root นั่นเอง เพราะว่า a กำลังสองเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง ใช่ไหม เอ ซี ก็คือ root สี่ร้อยสามสิบสอง ซึ่ง สี่ร้อยสามสิบสอง เนี่ย ก็มาช่วยพี่แยกตัวประกอบกันดีกว่า สี่ร้อยสามสิบสอง เห็นว่ามันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ เอาเลขสองหารก่อนเลย สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง นี่เป็นเลขคู่อยู่เหมือนเดิม เอาสองอีกรอบแล้วกันค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง คูณศูนย์ได้ศูนย์ สอง แปด สิบหก หนึ่งร้อยแปด เกิดจาก สิบสอง คูณเก้า เก้า เกิดจาก สาม คูณสาม สิบสอง เกิดจาก สาม คูณสี่ สี่ ก็คือ สอง คูณสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันจับคู่นะคะ เห็นว่ามี สอง กับ สอง สอง กับ สอง สาม กับ สาม แล้วก็เหลือ สาม อีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น รูทสี่ร้อยสามสิบสอง ก็มีค่าเท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็ติดรูทสามไว้ สอง คูณ สอง ได้ สี่ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้น เอ ซี คือ สิบสอง รูทสาม แล้วก็เป็นคำตอบของข้อนี้เลยค่ะว่า เอ ซี ยาว สิบสอง รูทสาม นั่นเอง เย้ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวอย่าง สำหรับข้อนี้ก็ใช้ความรู้เรื่องของพีทาโกรัสมาช่วยในการคิดเหมือนเดิม หน้าที่ของน้องก็คือต้องมองให้ออกว่ามีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ตรงไหนบ้าง จากนั้นก็อัดทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้าไปเลยก็จะได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ